โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
เวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะ จะมีการเสื่อมถอยลง หูชั้นนอกก็อาจจะมีการอุดตันของขี้หูได้ที่มากเพิ่มขึ้น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าผิวเราแห้งมากขึ้น ลอกง่ายมากขึ้น ขนหูที่ทำหน้าที่กวัดเอาขี้หูออกมา อาจจะร่วงเยอะขึ้น ส่วนในหูชั้นในนะคะ ที่เป็นเรื่องของประสาทรับเสียงก็เสื่อมมากขึ้นด้วยนะคะ ปัญหาท็อปฮิตที่เจอได้บ่อย เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการได้ยินเสื่อมลง การได้ยินที่แย่มากขึ้นในผู้สูงอายุ แล้วภาวะนี้เกิดจากอะไรล่ะ ก็เกิดจากการที่เส้นประสาทเนี่ย ทำงานได้เสื่อมถอยลงนะคะ ก็จะเกิดเรื่องของการได้ยินที่น้อยลง แต่ว่าอาการจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางทีลูกหลานก็จะบ่นว่าแบบทำไมม้าเปิดทีวีเสียงดัง ทำไมจะต้องแบบเปิดวิทยุเสียงดัง หนูนอนไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นปัญหาระหว่างคนในครอบครัวด้วย คนที่อยู่ข้างตัวเรา แล้วเวลาที่เราหูได้ยินน้อยลงใช่ไหมคะ เราก็อาจจะรู้สึกอายที่แบบเวลาไปเข้าสังคม เวลาไปเข้ากลุ่ม เช่นมาเที่ยวอะไรกับเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยค่ะ เราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่บ้านดีกว่าเนาะ แบบออกไปข้างนอกแล้วเราก็แบบไม่ค่อยแบบอยากคุยกับคนนู้นคนนี้คุยไม่รู้เรื่องเงี้ยค่ะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของแบบไม่อยากจะไปเข้ากิจกรรม ก็เลยเกิดการเสื่อมถอยของพฤติกรรม มาอยู่คนเดียว พอมาอยู่คนเดียวไม่ได้เกิดการสื่อสาร จะเกิดอะไรขึ้นคะ กระแสประสาทไม่แล่น ไม่มีการกระตุ้นกระแสประสาท ก็อาจจะทำให้สมองที่เสื่อมอยู่แล้ว ถอยลงด้วยความรวดเร็วนะคะ มีการศึกษาเหมือนกันว่า คนที่มีเรื่องของประสาทหูเสื่อม ร่วมกับสมองเสื่อม เขาก็พบว่าใน เอ็ม อาร์ ไอ อะค่ะ สมองมันแบบฝ่อลงด้วยความรวดเร็วในอัตราที่มากขึ้น ถ้าเทียบกับคนที่ไม่ได้มีเรื่องของประสาทหูเสื่อม โรคนี้มันไม่ได้ทำให้เกิดแบบ อันตรายเป็นแบบเจ็บป่วยถึงชีวิต เหมือนโรคมะเร็ง เหมือนโรคอุบัติเหตุ เหมือนโรคติดเชื้อก็ตาม แต่ว่าส่งผลต่อคุณภาพชีวิตทั้งหลายนะคะ ทีนี้จะสังเกตได้ยังไงว่าคนใกล้ตัวของเราเริ่มเป็นแล้ว คนใกล้ตัวของเราอาจจะเริ่มเปิดทีวีดังขึ้น มือถือดังขึ้น อาจจะพูดดังขึ้น อาจจะได้ยินไม่ค่อยรู้เรื่อง จะเริ่มเป็นจากความถี่สูงๆก่อน เช่นเสียงสูงอะค่ะ แล้วอาการได้ยินไม่รู้เรื่องเนี่ยจะแย่มากขึ้น ถ้าอยู่ในที่ชุมชน เช่นไปเดินตลาดด้วยกัน แล้วมันมีเสียงรบกวนรอบข้างเยอะ ใช่ ก็จะยิ่งไม่ได้ยิน ได้ยินน้อยลง ได้ยินความหมายเพี้ยน ก็ต้องวัดระดับดูค่ะ ทีนี้ถ้าเราสงสัยและดังอาการดังต่อไปนี้ เบื้องต้นเรามีแอปพลิเคชันที่ที่เคยเห็นนะคะ เป็นแอปพลิเคชันชื่อ Ear Test ค่ะ ลองโหลดแอปมาใช้ได้ค่ะ ก็คือเขาจะให้ใส่หูฟัง แล้วก็เร่งเสียงไปสุด แล้วเราก็ลอง เขาจะลองปล่อยเสียงที่ความถี่ต่างๆนะคะ ตั้งแต่ความถี่สูงไปจนถึงความถี่ต่ำนะคะ และให้เรากดดูว่าเราได้ยินไหม เป็นการ screening เบื้องต้นค่ะ ถ้า test แล้ว มีความเสี่ยงนะคะ แนะนำให้พบแพทย์หูคอจมูก ทีนี้พอเราวินิจฉัยว่าเป็นโรคประสาทหูเสื่อมแล้ว การรักษาคืออะไร การใช้ยามันวันนี้ก็พูดกันตรงๆว่า อาจจะไม่ได้ทำให้หูที่เสื่อมไปแล้วกลับมาเป็นดังหนุ่มสาวเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้ตัวช่วยนะคะตัวช่วยที่เราแนะนำให้ใช้ก็คือการใส่เครื่องช่วยฟัง ทั้งนี้เนี่ยนอกจากหูเสื่อมแล้วเราต้องดูปัจจัยอื่นๆด้วยนะคะว่าตัวเราเองมีเรื่องของโรคประจำตัวอื่นๆไหมที่สามารถทำให้หูเสื่อมมาแย่มากขึ้นได้ คือไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงแต่เป็นความเสี่ยง เช่น เป็นโรคที่ทำให้หลอดเลือดแย่ขึ้น ท็อปฮิตก็เบาหวานนะคะ ความดัน ไขมัน หรือโรคหลอดเลือดต่างๆ พวกเนี้ยกระตุ้นทำให้หูเราอะแย่มากขึ้นได้
คิดใหม่แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา